สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมารับชมการตอกแท่งกาวนะครับแบบเดลต้านะครับ ที่เราจะใช้กับตู้ MDB นะครับขนาด main breaker นะครับ800 แอมป์นะครับอันนี้เราก็ทำการตอกแบบเดลต้านะครับ โดยใช้แท่งกาวขนาด5/8นะครับ5หุ่น นะครับ ยาว2เมตร40นะครับ3อันนะครับแล้วก็ วางเป็นแบบรูปลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับผม
แต่นี่แล้วเลยบ่ได้
นี่ก็เป็นหม้อแปลงนะครับ ขนาด400แล้วก็ทำการเดินสายเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับผมเข้าตู้ที่ตู้ MDB เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะมีการวัดค่ากราวด้วยนะครับว่าจะได้เกิน มาตรฐานหรือเปล่านะครับผม มาตรฐานก็คือเขาห้ามเกิน5โอห์มนะครับเกิน5โอห์มไม่ได้นะครับ นี้เราก็ทำการตอกแบบ เดลต้านะครับ แบบสามเหลี่ยมนะครับผม สายกาวที่เราใช้ก็เป็นสายทองแดงนะครับขนาดเบอร์95นะครับ เบอร์95 square mil นะครับ อันนี้ก็ตอกเรียบร้อยแล้วนะครับ สองอันนะครับตอกเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังตอก ตัวที่3นะครับผม ยาว2เมตร40นะครับดินก็แข็งด้วยนะครับก็ตอกกว่าจะได้นะครับ ก็ใช้กำลังนิดนึงนะครับผม
น้ำไปแรกผมแล้ว
อันนี้นะครับสาย ทองแดงนะครับที่เราใช้นะครับเป็นเบอร์95นะครับผม ก็ใช้สายใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าตู้ MDB นะครับเป็นเมนขนาด800 แอมป์นะครับ แล้วก็ที่ เดินเข้าไปภายในตู้นะครับเราก็แท็บเป็น3เส้นเลยนะครับใช้เบอร์95 3เส้นนะครับ อันนี้ใช้ PG Clamp นะครับเป็นตัวล็อกนะครับเพราะว่าสายใหญ่มากนะครับ สายใหญ่มาก นะครับใช้เป็น PG Clamp นะครับล็อกเอา
รถมันสามอย่าง 2 เส้น
ตรงหลุมไกลนะครับเราก็ทำการเดินสายนะครับผมเดินสาย เพราะว่า ถ้าเราจะเดินแบบสามเหลี่ยมเลยนะครับเดินแบบสามเหลี่ยม ก็จะไปชนคานปูนนะครับผมอันนี้เราก็ทำการหลบเอานะครับทำการหลบเอาแต่ก็เหมือนว่าเราใช้เป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับ
ค่ากาว
อันนี้นะครับการวัดค่ากราวนะครับอันนี้เป็นเครื่องวัด
ไปลอง ลองเส้นอื่นหน่อย
มาตรฐานเลยนะครับ เหมือนแคมมิเตอร์เลยนะครับผมอันนี้วัดแอมป์ได้วัดค่ากราวได้นะครับ
0.17 อีกเส้น
มีหนาพี่ถ้า error ขนาดนี้ error นิดเดียวไม่เป็นไร
โอเค กาวมาตรฐานเกินมาตรฐานนะ
เนี่ยนะครับค่า นะครับห้ามเกิน5โอห์มนะครับเราวัดได้แค่2โอห์มกว่าเองนะครับ อันนี้ก็เป็นสายภายในตู้นะครับที่เดินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแต่ทองแดงล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ครับเชือกสายกาวที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้นะครับผม3เส้นนะครับ ก็ทำการวัดค่าโอห์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้2โอห์มกว่าเองนะครับ2โอห์มกว่านะครับเพราะว่าแถวนี้มีความชื้นเยอะ